สิ่งที่ต้องรู้เกี่ยวกับกรรม รายละเอียดที่บุคคลควรทราบเกี่ยวกับเรื่องกรรม ภิกษุทั้งหลาย กรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ นิทานะสัมภวะแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ เวมัตตตาแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ วิบากแห่งกรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กรรมนิโรธเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กรรมนิโรธคามินีปฏิปทาเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ คำที่เรากล่าวแล้วดังนี้นั้น เราอาศัยอะไรกล่าวเล่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวซึ่งเจตนาว่าเป็นกรรม เพราะว่าบุคคลเจตนาแล้ว ย่อมกระทำซึ่งกรรม ด้วยกาย ด้วยวาจา ด้วยใจ ภิกษุทั้งหลาย นิทานะสัมภวะแห่งกรรม เหตุเป็นแดนเกิดพร้อม แห่งกรรมทั้งหลาย เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย นิทานะสัมภวะแห่งกรรมทั้งหลาย คือผัสสะ ภิกษุทั้งหลาย เวมัตตตา ความมีประมาณต่างๆแห่งกรรมทั้งหลาย เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย กรรมที่ทำให้สัตว์เสวยเวทนาในนรกมีอยู่ กรรมที่ทำให้สัตว์เสวยเวทนาในกำเนิดเดรัจฉานมีอยู่ กรรมที่ทำให้สัตว์เสวยเวทนาในเปรตวิสัยมีอยู่ กรรมที่ทำให้สัตว์เสวยเวทนาในมนุษย์โลกมีอยู่ กรรมที่ทำให้สัตว์เสวยเวทนาในเทวโลกมีอยู่ ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่าเวมัตตตาแห่งกรรมทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย วิบากผลแห่งการกระทำแห่งกรรมทั้งหลายเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย เรากล่าววิบากแห่งกรรมทั้งหลายว่ามีอยู่สามอย่าง คือ วิบากในทิฏฐธรรม คือทันควัน หรือว่าวิบากในอุปปัชชะ คือในเวลาต่อมา หรือว่าวิบากในอปรปริยายะ คือในเวลาต่อมาอีก ภิกษุทั้งหลาย นี้เรากล่าวว่า วิบากแห่งกรรมทั้งหลาย ภิกษุทั้งหลาย กรรมนิโรธ ความดับไม่เหลือแห่งกรรม เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย ความดับแห่งกรรมทั้งหลายย่อมมี เพราะความดับแห่งผัสสะ ภิกษุทั้งหลาย กรรมนิโรธคามินีปฏิปทา ข้อปฏิบัติให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรม เป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย อริยอัฏฐังคิกมรรค อริยมรรคมีองค์แปดนี้นั่นเอง คือกรรมนิโรธคามินีปฏิปทา ได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ สัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ สัมมาวาจา การพูดจาชอบ สัมมากัมมันตะ การทำการงานชอบ สัมมาอาชีวะ การเลี้ยงชีวิตชอบ สัมมาวายามะ ความภาคเพียรชอบ สัมมาสติ ความระลึกชอบ สัมมาสมาธิ ความตั้งใจมั่นชอบ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดอริยสาวก ย่อมรู้ชัดซึ่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งนิทานะสัมภวะแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งเวมัตตตาแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งวิบากแห่งกรรมอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งกรรมนิโรธอย่างนี้ รู้ชัดซึ่งกรรมนิโรธคามินีปฏิปทาอย่างนี้ อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดซึ่งพรหมจรรย์นี้ว่าเป็นเครื่องเจาะแทงกิเลส เป็นที่ดับไม่เหลือแห่งกรรม ภิกษุทั้งหลาย ข้อที่เรากล่าวแล้วว่า กรรมเป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ นิทานะสัมภวะแห่งกรรม เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ เวมัตตตาแห่งกรรม เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ วิบากแห่งกรรม เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กรรมนิโรธ เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ กรรมนิโรธคามินีปฏิปทา เป็นสิ่งที่บุคคลควรทราบ ดังนี้นั้น เราอาศัยความข้อนี้กล่าวแล้ว